ที่นี่บ้านจันทร์
ผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานจะเป็นชุดขาวค่ะ มีความหมายก็คือผู้หญิงที่บริสุทธิ์ยังไม่ได้ผ่านการแต่งงาน คือกลุ่มเราส่วนใหญ่จะเป็นชาวบ้านที่บ้านห้วยห้อมอะค่ะ ที่ว่างจากการทำอาชีพอื่นก็มาทำทอผ้า เพราะว่าทอผ้าเขาทำเป็นกันทุกคนอยู่แล้วค่ะ ชาวบ้าน บางคนก็จะทอผ้าปักผ้าเย็บผ้าแล้วก็ ถ้าสมมติว่ามีนักท่องเที่ยวมาแบบนี้ก็จะเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆ มารวมกันที่บ้านหนูแล้วก็มาขาย หรือว่าบางทีก็เอาผลิตภัณฑ์มาแล้วก็หนูก็ช่วยขายในมันจะมีกลุ่มผ้าทอของห้วยห้อมค่ะโพสต์ขายแบบนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์นะคะก็จะมีเสื้อก็จะแยกเป็นเสื้อผู้หญิงที่แต่งงานแล้วลายป่าแต่ละอย่างก็จะมีความหมายของมันนะคะ อันนี้จากเคมีค่ะ ซื้อเป็นสีดำถ้าผู้หญิงแต่งงานจะใส่แบบนี้ค่ะจะมีเสื้อแล้วก็มีผ้าถุง คู่กัน แล้วก็จะมีเสื้อของผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงาน จะแยกเป็นเสื้อสั้น แล้วก็จะเป็นชุดเดรสแบบนี้ค่ะ ชุดขาวค่ะ มีความหมายก็คือผู้หญิงที่บริสุทธิ์ยังไม่ได้ผ่านการแต่งงาน แล้วจะมีของเสื้อผู้ชายค่ะ มันส่วนใหญ่จะเป็นสีแดง แต่เดี๋ยวนี้เขาจะประยุกต์เป็นสีอื่นนะคะ อย่างสีฟ้า สีน้ำตาล สีน้ำเงิน มีย่าม มีผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าปูโต๊ะ กระบวนการผลิตภัณฑ์ผ้าทอนะคะ ก็จะเริ่มจากการย้อมสีเองอะค่ะ ส่วนใหญ่จะย้อมสีเอง ก็จะหาวัตถุดิบจากป่า อย่างเช่นต้นห้อม แต่ถ้าต้นห้อมอะที่หมู่บ้านจะมีค่ะ ส่วนใหญ่จะปลูกเอง แล้วก็จะมีเปลือกไม้ อย่างเช่น เปลือกต้นเพกา แต่อันนี้ต้องหาในป่า เปลือกต้นซากุระแบบนี้ค่ะ มีหลายอย่างค่ะ คือหาในป่าแล้วก็เอามาย้อมเอง พอย้อมเสร็จก็จะมาทอค่ะ ทอเป็นผืนแล้วก็มาตัดเย็บ อย่างเช่น ตัดเป็นเสื้อ แล้วก็เป็นผ้าถุง เป็นย่าม แล้วแต่ว่าลูกค้าจะสั่งอะค่ะ ค่ะสีนี้นะคะ จะย้อมจากวัตถุดิบธรรมชาติค่ะ จากเปลือกต้นเพกาค่ะ มันจะออกเป็นสีเหลืองๆอะค่ะ ถ้าแบบนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ จากเปลือกต้นซากุระ แล้วถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นสีเคมีค่ะ อันนี้ที่ซื้อ ถ้าเป็นด้ายอะค่ะจะซื้อในเมืองค่ะเป็นซื้อเป็นฝ้ายดิบแล้วก็มาย้อมเป็นสีแล้วก็มาทอค่ะการทอนะคะที่บ้านจะทอเป็นกี่เอวทั้งหมดอะค่ะแล้วก็ขนาดหน้าผ้ามันแล้วแต่ ว่าผลิตภัณฑ์นะคะอย่างเช่นถ้าเป็นผ้าทอเป็นเสื้อค่ะมันแล้วแต่ไซส์มันจะมี10นิ้ว11นิ้ว12นิ้วอะค่ะแล้วแต่ไซส์คนนะคะแต่ถ้าเป็นย่ามก็ประมาณ6นิ้วครึ่ง7นิ้วอะค่ะชุดนี้นะคะก็จะทอเป็นผืนเนี่ยค่ะมันจะออกมาเป็นผืนนี้แล้วก็มาเย็บต่อเป็น2ชิ้นเนี่ยค่ะแต่ตัวนี้ไม่มีปักเพิ่มแต่ถ้าเป็นเสื้อผู้หญิงแต่งงานมันจะมีแบบมาปักเพิ่มอีกพอเย็บเป็นเสื้อเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็จะเอาลายต่างๆมาปัก MJU2T ก็ส่วนใหญ่จะมาในเรื่องของช่วยแนะนำการหาตลาดอะค่ะการหาเพราะปกติเมื่อก่อนจะขายแต่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่บ้านนะคะก็จะขายตามบ้านเฉยๆยังไม่มีร้านค้าค่ะแต่พอ MJU2T มาก็จะแนะนำเรื่องตลาดว่าลองขายใน กลุ่มต่างๆหาตลาดใหม่ๆอะค่ะให้มากกว่านี้เพื่อที่เราจะได้รายได้เพิ่มอะค่ะตอนนี้ก็สร้างเพจเพิ่ม คือตั้งแต่ MJUTT เข้ามาค่ะมันก็ดีขึ้นเพราะว่าอาจารย์เขาก็มี งบให้อะค่ะอย่างซื้อได้อะไรแบบนี้เพราะชาวบ้านบางคนน่ะเขาจะทำผลิตภัณฑ์แต่บางคนไม่มีเงินที่จะลงทุนนะคะทางกลุ่มเขาก็จะลงทุนให้ก่อนพอขายได้ปุ๊บแล้วก็เอาเงินที่ขายได้มาคืนเขาอะค่ะ
ที่นี่บ้านจันทร์